เดี๋ยวแค่สองร้อยเจ็ดสิบเมตรอ่ะเดี๋ยวรอเขาถามก่อนนะเพราะว่าผมเพราะว่าผมจะไม่กดแล้วนะเพราะว่าถ้าผมไม่กดไปก็ชิบหายอ่ะจริงๆคือถ้าไปไม่ทันก็ชิบหายเออ
สองร้อยห้าสิบเม็ดพอ เออ กดลูกอมกดลูกอม ลูกอมขอความแฟนใจให้นะพี่ขนมคุยกับมิตรหนึ่งเดี๋ยวใครคือมิตรอ่ะ
เย้
ใครคือมิตรอ่ะ
กูนี่ไง
ไก่ฟ้ากดหัวใจ
เอ้าให้กูกดไอ้นี่ไหมกูกด
เออมา
อะไรดีเนี่ยไอสัตว์แพงๆเนี่ยกดกดกดเพชรไหมมันจะได้แบบ
ไก่ฟ้าคนนี้มาไก่ฟ้า ไก่ฟ้าจีบชาลีมา
เออ
คนนี้ตัวท็อปเลยนะตัวเด็ดเลยคนนี้
เย็ดแค่ตัวท็อปตัวท็อป
สวยนะเว้ยคนนี้ไหมไก่ฟ้าเดี๋ยวส่งไลน์ให้เอาปะ
โหให้โชว์นมมึงบ้าเปล่ากูคงโดน
เดี๋ยวส่ง
ถ้าเกิดให้ให้ให้ดูนมก็คงจะโดนแบนนะครับนะโอ้ย จี ซี มีไม่ถึง
เอามาเอามา
เดี๋ยวยอมน้อยเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอเง่าเดี๋ยวมึงเง่าเดี๋ยวมึง
ทำไมมันสะท้อนอย่างนั้นวะ
มึงไม่รู้จักมึงแบนทะเลเดี๋ยวแบนทะเลเดี๋ยวมึง
มึงเป็ดใช้มันไปอย่างเดียวพออย่าไปแบนมันเลยสงสารมัน
แม่งเมื่อกี้แม่งผ่านกูได้ไงวะไอ้สัตว์เอ้ยดวงไม่ถึงคุณผู้ชมเออดวงไม่ถึงจริงๆ
มันคงเป็นเด็กคุยไม่รู้เรื่องน่าจะเป็นเด็กอ น่าจะเป็นเด็กอ
ผมมีแต่คนที่
มันไม่เคยเจอกู
น่าจะแบบแม่
พี่พิมพ์แถมอ่านแน่นอน
ก่อนขนมก่อนขนม
ช่างแม่งเหอะ
พี่พี่พิมพ์แถมอ่านแน่นอนคืออะไรพี่เฟรมกดเลยโอ้โห
ใจเย็นตกใจหมดเลยกูมึงไม่ต้องพิมพ์มึงไม่ต้องเปิดไมค์ก็ได้
ไม่ไหวอ่ะจริงๆ
เสื้อไม่ขาดเหรอครับพี่ขนมครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เติมเงินมากดลูกอมให้นะ
โอ้มึงดูกะ เยอะแค่
แหมปลามึงร้อนตัวเลยนะ
เติมนมมากดลูกขนมไม่สัตว์เอ้ย user แล้วถ้าผมกดอย่างอื่นจะได้ไหมอ่ะ
คนชื่อมิปอะนะคนชื่อมิปเขาอยากคุยเหรอไม่เห็นเขาคุยเลยอยากจีบจังเลยมีไหม
<laughs> ก็นี่ไง เออมา มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา
มีไหมใช่ไหมคนนี้ตกใจหมดเลยอืมใช่ขอบคุณลูกอมจาก
เอ้ยเอ้ยอ่าอ่าดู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 ว่าเกียนนะเกียน
แก๊งหัวถุงอะนะ เมื่อกี้เสียงใครเสียงหมอนทองเสียงคนที่มันจะเล่นตูดไก่ไงจะไม่ได้เหรอ
<laughs> ตูดไก่ไอ้นั่นตูด
พี่ดึงไปคุยดิ
ตูดไก่
คนชื่อมิปอะนะได้ได้ได้
อ่ามามามา
คุยกับพี่มิปหน่อยสวัสดีครับพี่มิปสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮ้ยเสียงหล่ออยู่นะใช้ได้อยู่อายุเท่าไหร่คะเนี่ย
อ่าโดน อายุยี่สิบสองครับผม
อ่า
เออพอดีว่าชาลีคือคนไหนอะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราเลื่อนให้แป๊บนึงอันนี้มีแฟนหรือยังคะคนนี้เธอมีแฟนยัง
อ๋อผมก็ยังไม่มีอะครับผม
อ่าแล้วทำไมคนรู้จักจังอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันสงผมผมเล่น pb บ่อยๆไงเขาก็เลยติดตามมากันนะครับ
อ๋อเนี่ยคนนี้ชื่อชาลีเห็นยังอ่าคนนี้พูดรู้เรื่องหน่อยภาษาคนหน่อยค่ะ
อุ้ยน่ารัก น่า น่าน่ารักน่ารักมากเลยอ่ะ
ที่ผ่านมาพูดภาษาเอเลี่ยนทั้งนั้น
หืม
สู้ๆขอพี่จากลุงขายไก่ <laughs> อ่าอ่าอ่า
อ้าวแล้วแล้วแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาชาลีขึ้นมาคุยด้วยครับ
อ่ามา เขามาจากบีท้ออ่ะคุยไม่ได้อ่ะเออ
งั้นงั้นงั้นผมขอไลน์เขาได้ไหมอ่ะ
จีบเขาก่อนดิจีบเขาก่อนลองจีบเขาดูหน่อย
หืม โอ้โหจะจีบไงอะชาลีชาลีเราชื่อเฟรมนะอายุยี่สิบสองโสด
แล้วแกตีหาอะไรของแกน่ะ
เปล่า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 หลอกหยอกเล่นเฉย
บ้านอยู่ไหนชาลีถามว่าบ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ไหนชาลีถามบ้านอยู่ไหน
อ๋ออยู่อยู่จังหวัดสระบุรีครับ
อ่า
แล้วบ้านชาลีอ่ะ
มึงอย่าตามไม่เฮใจเย็น เสียงอะไร
เอาไม่ใช่แล้วแล้วบ้านชาลีอยู่ที่ไหนอ่ะ
ชาลีอยู่ชนชาลีอยู่ชลบุรีขอ้บคุณไก่ฟ้าหนึ่งหัวใจด้วยนะ
โอ อุ้ยทำไมอยู่ไกลจังเลยอ่ะ
เธออยู่ไหนอะบ้านเธออยู่ไหนอะ
อยู่สระบุรีอะอยู่ภาคกลางอ่ะ
อยู่กรุงเทพเหรอ
สระบุร
สระบุรี
ี โอ้โห
อ๋อ ฟังผิดฟังผิดฟังผิด
โอ้โห
เราอ่านแชทอยู่โถเอ้ย
โถเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วก่อนเรากำลังเดี๋ยวเราเตะคนนี้แป๊บนึง อ่าเรียบร้อยแม่งปัดข้อความอ่ะต่อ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 อ่ะจีบต่อ ดีเราไม่ได้สนใจแกเลยเราดูหน้าแชทอยู่
จะจีบยัง จะจีบ จะจีบยังไงดีอ่ะไม่ไม่ได้ยินเสียงชาลีเลยอ่ะ
อ่ะจีบเลยจีบเลย ไอสัตว์มึงก็ย้ายมาอยู่ชลบุรีดิจากชาลี
หืมโห ไม่เป็นไรระยะทางไกลแค่ไหนแต่หัวใจเราใกล้กันอยู่เสมอนะจริงปะ
เขา stream อยู่อ่ะเอาจริงเหรอ มิฟอยากจีบดีเจ แต่ว่าอะไรแต่อ้วก FC พี่เฟรม
เดี๋ยวอย่าไปอ้วกดีอย่าไปอ้วกดีฮัลโหล
อ่ะจีบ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 ต่อ
โหไม่ได้ยินเสียงชาลีเลยอะจีบแบบจีบเขินๆนะแบบเหมือนคุยคนเดียวเหมือนเหมือนตัวเองเหวออะ
ก็แกเหวอแหละ
เฮ้ย ไม่ใช่แล้วดีเจเหวอ เหมือนดีเจเหวออะ
กูว่าพวกเดียวกับอีเมื่อกี้
คนหาอะไรหัวเราะเหมือนแพะเลย
เชื่อกับกูไหม
หืม เฮ้ยไม่ใช่ผมคนละพวกผมมาคนเดียว
มาห้องจะแดกมาดองมาห้องจะแดกแล้วเนี่ย
เอ้าเออแล้วแล้วว่าแล้วว่าแต่ชาลีเขาอายุเท่าไหร่นะ
สิบแปดสิบแปด
โหยอายุน้อยจังเลยอ่ะ
อ่า
แล้วเราเขาเรียนอยู่ที่ไหนอ่ะ
ถามเขาสิแกก็ถามเขาดิถามเขาเลย
เอ้า ก็ไม่ได้ยินอ่ะชาลีชาลีเรียนอยู่ที่ไหนชาลี
เดี๋ยวเราอ่านให้เหมือนแกเหวอแกใจเย็นมิบมิบหายใจเข้าลึกๆเดี๋ยวแกพูดกับเขาเดี๋ยวเราอ่านตอนที่เขาพิมพ์ให้แกเข้าใจยังมีสตินิดนึง
อ๋อ โอเค
อ่าแกแกจะถามอะไรถามเลยเราอ่านให้ใจเย็นหายใจเข้าลึกๆอ่า
อ่าอ่า ก็เออ โอเค
ปัญหาอะไรเนี่ย <laughs> ปัญหาอะไรเนี่ยมิฟ
มึงหายใจขนาดนี้มึงดูพระราชวังแวร์ซายไปเลยปะ
เออ
เออก็ถามนี่ไงว่าชาเออถามว่าชาลีชาลีเขาเรียนอยู่ที่ไหน
เอามาต่อวันนี้น้องวันน้องแบม ชาลีเรียนอยู่ที่ไหนคะน้องชาลีเรียนอยู่ที่ไหน FC พี่เฟรม เอามามามา
เหรอ